โอเค สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ เจอหน้านี้จะรู้นะว่าอะไร โอเค แล้วนี่อยู่เกมเซเว่นไนท์ครับผม ขอเวลาสักเล็กน้อยไม่กี่นาทีในสำหรับการเปิดเนี่ยผมศึกษามาแล้ว ถ้าเราเปิดใบเรียกครับ 4 ครั้ง จะได้รับอัศวินหนึ่งตัวระหว่างเอส สุหงอคง ริโป้ครับผม ถ้าเกิด 10 ครั้งอ่ะ อัศวินหนึ่งตัวคือเฮโอ รีนคาม่าผม อดีตจักรพรรดิทั้งนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราจับได้ครั้งที่ 2 แล้ว ไม่รู้กิจกรรมมันถึงตอนไหนอะ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษอะ วันจันทร์อังคารอะ ดูอ่านไม่ออกอะ เออ นั่นแหละ โอเค เราเปิดเลยนะ เปิดกัน <coughs> อันนี้ครั้งที่ 2 ครับ มา ประกอบบอลให้มันแบบ เผื่อมีโชคอะไร มีอะไรดีๆบ้าง เปิดกันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีวานมาหามึงเหรอ <laughs> โอเค หนึ่ง สนิปเปอร์ เวล่า เรดี้ ยูริ แบง ใคร ใครไม่รู้อะ ซิโร่ ฟูง่า ใคร เฮ้ย ใคร ใครกูไม่รู้ โอ้โหย ขอบคุณ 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 ตอนนี้ได้ 11 ตัว สุดยอดมาก สนิปเปอร์ตัวเดิม แม่ ไม่เป็นไรผม เดี๋ยวเคลียร์เองนะ 1 นาทีไม่ถึงมั้ง โอเค ก็เยอะมากแล้ว จิ๊กซอว์ โอ้ เยอะ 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 กูได้แล้วไงแม่ง จะบอกให้รู้ทำไม โอเค การจับใบครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ไปละ นี่ไง เวลาเล็กน้อยจริงๆนะเนี่ย